ดูนะหลวงพี่ตั้งแต่ตรงนี้ไปในคัมภีร์จะว่าไว้หลวงพี่หนึ่ง <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลททันติสัพพัญญาวทัญญูวีตมัจฉรัน เต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้นำสรรพสัตว์ข้ามพ้นอาสวะเข้าสู่แดนเกษมคือพระนิพพานอันเป็นแดนบรมสุขด้วยเสียงเกล้าขอกราบแทบเท้าพระเถรานุเถระขอกราบกระวะเพื่อนสหธรรมิก นะแล้วก็ขอเจริญพรนะญาติโยมที่มาร่วมกันทำกิจกรรมวันพระวันธรรมสวนะวันนี้ก็มากันเยอะแยะเลย ดูเก้าอี้ที่เต็มไปหมดเลย <laughs> นะก็ โยมชันชัยไม่มาวัดนะวันนี้ไม่มาวัด <laughs> ยังไม่ต้องตอบนะ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันพระที่อยู่ในช่วงกาลทาน ช่วงกาลทานก็คือช่วงที่การ เขตของการทำบุญ อยู่ในการในช่วงที่กำหนดเป็นกรณีพิเศษ นั้นก็ได้แก่การเตรียมการสำหรับการเข้าพรรษาคือจะสนับสนุน พระสงฆ์ที่ ในช่วงเข้าพรรษานั้นจะได้มี สามารถอยู่ได้ไม่ลำบากเกินไป ในสมัยก่อนนั้นเขาก็จะมีกาลทานที่พระพุทธเจ้าทรงพุทธานุญาตไว้ แล้วทำเป็นเรื่องเป็นราว ในเรื่องของกาลทานนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องพระรัตนตรัย แต่เป็นเรื่องของพระสงฆ์โดยตรง นะหลวงตาก็พูดมาตั้ง3 ครั้งแล้วแหละครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วที่ว่าเป็นเรื่องของพระสงฆ์โดยตรงก็คือว่า ญาติโยมนั้นจะสนับสนุนกิจกรรมในช่วงนี้เป็นพิเศษ นะด้วยสาเหตุแรกก็คือว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝน นะพระพุทธเจ้าก็มีพุทธานุญาตให้ นะญาติโยมนั้นสามารถที่จะถวายผ้าอาบน้ำฝนได้ตามคำขอของนางวิสาขามหาอุบาสิกา นั้นนะ ก็เล่าให้ฟังแล้วเมื่อวันพระก่อนเขตกาลทานว่า นะว่า นางวิสาขานั้นนิมนต์พระให้สาวใช้ ไปนิมนต์พระมาฉัน นะ นิมนต์พระมาฉันทำบุญบ้าน ซึ่งให้นิมนต์หมดวัดเลยเมื่อทำอาหารเสร็จแล้วถึงไปนิมนต์นะ นั้นท่านในปัจจุบันก็คือทางฝ่ายทำอาหารก็ทำไปทางฝ่ายคนไปนิมนต์พระก็ไปนิมนต์พระไปแต่จะ นิมนต์ไว้ล่วงหน้าไม่นาน นะหรือบางทีนั้นไม่ได้นิมนต์เลยก็คือไปถึงก็ไป พระคุณเจ้านิมนต์ไปฉันเพลที่บ้านโยมอะไรอย่างเงี้ย นะปรากฏว่าไปแล้วก็บอกว่าวันนั้นฝนตกด้วย คือเป็นฤดูฝนแล้ว นะคือก่อนเข้าพรรษา1 เดือนเนี่ยนะก็เป็นฤดูฝนแล้ว แต่ไปแล้วปรากฏว่าพระสมัยโบราณนี่นะสมัยโบราณ นั้นท่านไม่ได้นุ่งผ้าเวลาอาบน้ำ นั้นด้วยเหตุตรงนี้ผ้านั้น มีพุทธบัญญัติไว้ว่าให้มีผ้าเท่านี้ ดังนั้นพระเองก็เลยไม่มี ถึงจะมีผ้าเยอะกว่านี้ก็ต้องคืนไป นะไว้ใช้ได้เฉพาะพระผ้าที่พระพุทธเจ้าอนุญาต นั้นได้แก่ผ้านุ่งก็คือผ้าสบง แล้วก็ ผ้าห่มก็คือจีวรมีกันแค่นี้ มีสองอันแค่นี้ แล้วต่อมาก็เพิ่มไปอีกอันหนึ่งก็คือผ้าที่ใช้พาดบ่าอย่างเงี้ย นั้นเนื่องจากหนาวมากแต่ในช่วงเข้าพรรษานั้นก็ปรากฏว่าฝนตกแล้วพระก็ยังมีพุทธานุญาตมีบัญญัติไว้อีกว่า นั้นพระภิกษุนั้นจะ สรงน้ำได้ กึ่งเดือนครั้งเหมือนโกนผมเลย คือเกินผมนี่โกนผมนี่ก็คือกึ่งเดือนครั้ง นะกึ่งเดือนครั้งถ้าไม่สะดวกก็คือนะต้องไม่ยาวเกิน1องคุลีคือผมเนี่ยจะไม่ยาวเกิน1ข้อนิ้ว นั้นก็บัญญัติว่า1เดือนครั้งก่อนวันพระใหญ่ คือพรุ่งนี้จะเป็นวันพระแล้ววันนี้ก็โกน อย่างนี้ยัง วันนี้เป็นวันพระคือโกนตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ถือเป็นประเพณีเรียกกันว่าวันโกน นั้น อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการละทานนะแต่เพียงแต่ว่าต้องจับปฏิปต่อให้เข้าใจเรื่องวิถีชีวิตของพุทธบัญญัติ โอ้เยอะแยะเลยวันนี้สาธุสาธุโอ้โหมากัน นะนี่ก็เรียกว่าวันพระนี่เป็นวันสำคัญนะ นั่นก็ พอถึงช่วงฤดูฝนปรากฏว่าเนื่องจากพระไม่ได้อาบน้ำตลอดเลย15วันได้อาบทีนั้นพอฝนตกก็จะ เฮโลสารพามาอาบน้ำฝนกัน มันก็คงจะเหนอะนะแต่ว่าเนื่องจากไม่อนุญาตให้อาบน้ำคือที่ว่าไม่อนุญาตให้อาบน้ำเนื่องจากว่าในอินเดียนั้นในชมพูทวีปนั้นถ้าเราไปอาบน้ำบ่อยๆนั้นมันไปเบียดเบียนน้ำของสาธุชน นั้นเพราะว่าสมัยก่อนนั้นมันก็คือจะต้องขุดบ่อขึ้นมา ขุดบ่อแล้วก็ไปตักน้ำในบ่อขึ้นมาแล้วก็มันก็คงจะไม่ได้สะดวกมากทำให้เป็นภาระกับญาติโยม จะอาบน้ำทีก็ต้อง ให้โยมตักน้ำให้มันก็ไม่สะดวกไม่เหมาะ พระเจ้าก็เลยบอกว่า15 วันค่อยอาบทีหนึ่ง นะ นี่อ่านว่า ออกเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะเอาละ นะก็สาธุนะ เมื่อทำการเมื่อไปแล้วปรากฏว่าพระวันนั้นฝนตกหนักก็พระก็พากันแก้ผ้าอาบน้ำ นั้นสมัยโบราณนี้ไม่ใช่ถือว่าเป็นเรื่องแบบ อนาจารแต่ประการใด นะคำว่าอนาจารนั้นแปลว่าอนาจาระแปลว่า จริยาหรือกิริยาไม่ สำรวมนะ อนาจาระซึ่งปัจจุบันในคำว่าอนาจารนี้ น่าจะไม่ใช่กิริยาที่ไม่สมรวมแล้วแต่กลายเป็นว่าแก้ผ้าโชว์คนอื่นเขาเรียกอนาจาร นะแต่โดยศัพท์แล้วแปลว่าอนาจาระ อนาจาระก็คือคำว่าจาระก็คือกิริยาอาการ นะเขาเรียกจาระ หรือเราก็เรียกกันว่าจริยานั่นแหละ นะจริยาก็คือไม่เป็นกิริยาอาการตอนเติมคำว่าอนาข้างหน้าก็กลายเป็น กิริยาอาการที่ไม่สมควรทำดังนั้นสมัยก่อนนั้นเรื่องการแก้ผ้าอาบน้ำนี่ไม่ถือว่าเป็นอนาจาร แต่นางวิสาขา ไอ้สาวใช้ไปก็ ไปเห็นมีแต่ชีเปลือยไม่เห็นพระสงฆ์เลย ก็กลับว่าบอกนางวิสาขาว่าที่วัดไม่มีพระเลยมีแต่ชีเปลือยพากันอาบน้ำอยู่ นางวิสาขาก็ไปดูด้วยตัวเองก็ปรากฏว่าพระยังอาบน้ำบางรูปก็เสร็จแล้วแหละแต่บางรูปก็เพิ่งจะเข้ามาเพิ่งจะออกมาอาบน้ำฝนก็ยังตกอยู่ นะ นางวิสาขาก็ตะโกนบอกว่าพระคุณเจ้านิมนต์ฉันเพล ภัตตาหารสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย นั้นบรรดาพระสงฆ์นั้นก็หยุดอาบน้ำแล้วก็ไปเช็ดตัวเช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วก็นุ่งห่มผ้า มายังบ้าน นางวิสาขา นางวิสาขาเมื่อฉันกันเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะกลับนางวิสาขาก็ขอ พุทธานุญาตนะก็เรียกขอพร แปลว่าขอสิ่งอันประเสริฐนะคำว่าขอพรไม่ได้หมายถึง หลวงพ่อขอพรหน่อยแล้วเราก็อวยพรว่าขอให้โชคดีอะไรไม่ใช่อย่างนั้นแปลว่าขอสิ่งอันประเสริฐ นั้นพระพุทธเจ้านางวิสาขาก็บอกว่า นะดิฉันไปที่วัดแล้วเห็นมีแต่พระท่านสงน้ำอยู่ไม่นุ่งผ้าขออนุญาตให้มีผ้าอาบน้ำ ถวายพระเป็นกรณีพิเศษในช่วง เนี้ยเดือนเนี้ยเดือนน้ำฝนเนี่ยเดือนฝนตกเนี่ยก่อนเข้าพรรษาเนี่ย นั้นพระพุทธเจ้าบอกเราอนุญาตตั้งแต่นั้นมาก็คือการถวายผ้าอาบน้ำฝนก็เกิดขึ้น แล้วก็เกิดขึ้นไปทั่วชมพูทวีป ทั่วชมพูทวีปแล้วก็เมื่อพระพุทธศาสนานั้น ถูกนำไปประกาศ ในประเทศอื่นๆปุ๊บก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็กลายเป็นประเพณีมาจนถึงพวกเราในปัจจุบัน แม้ว่าในปัจจุบันนี้การอาบน้ำของพระสงฆ์ก็มีห้องน้ำบางแห่งก็มีห้องน้ำสามารถที่จะเปลือยกายอาบน้ำได้ นะ ก็มีเหมือนกันบางท่านมีพระสงฆ์บางท่าน รวมทั้งอาตมาด้วยก็ยังมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะเราเข้าไปในห้องน้ำแล้วแก้ผ้าอาบน้ำเนี่ยถามเจ้าอาวาสที่บวชนั้นว่า เราจะ พ้นจากความเป็นสงฆ์ไหม พระ ก็พระท่านบอกไม่พ้นหรอกสบายสบายแล้วก็มาสืบหาตอนหลังก็พบว่าการที่จะพ้นจากความเป็นสงฆ์นั้นมีอยู่สี่อย่าง นะมีสี่อย่างเท่านั้นนะโยมอย่าไปเติม5 6 7นะว่าไม่เอาละนี่ไม่ใช่พระแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่สี่อย่างนี่โยมอย่าไปเติมนะถ้าโยมใครก็ตามไปเติมนั้นคนนั้นทำให้พระสัทธรรมปฏิรูป คือหมายถึงว่าบัญญัติเองแล้วแสดงว่าใหญ่ถ้าพระพุทธเจ้าไปบัญญัติหรือไปตัดสินเองเนี่ยมีสี่อย่างเท่านั้นนะนี่สี่ แล้วก็ไม่ใช่ยกสี่หลายหลายครั้งไปว่าเอาสี่หลายหลายครั้งมาสี่ยกไปสี่ครั้งก็ไปว่า16อะไรไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่ ใกล้ๆหวยออกอะไรอะไรเป็นอะไรเป็นถือว่ามาให้โชคหมดไม่ใช่ นั่นก็ สี่อย่างนั้นมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือฆ่ามนุษย์ฆ่าคนตายนี่นะก็พ้นจากความเป็นสงฆ์เลย นะถึงจะหนีคดีไปไหนก็ตามยังห่มผ้าอยู่ก็ไม่เป็นพระแล้ว แล้วก็บวชไม่ได้อีกเลยตลอดชีวิต นะข้อแรก ข้อที่สองก็คือทำสังฆเภทคือทำให้พระสงฆ์นั้นแตกแยก อย่างเช่นอยู่วัดนี้แล้วก็ยุให้พระนั้นแบ่งเป็นสองแก๊งแก๊งเรากับแก๊งคนอื่นอันนี้ก็ถือว่าพ้นจากความเป็นสงฆ์เลยถ้าไม่ใช่อย่างนี้แล้ว ถ้าอย่างอื่นไม่ใช่แล้วมีสองอันแล้วนะ อย่างที่สามก็คืออันนี้ดีกว่าเดี๋ยวหาว่าเราเป็นพวกสามกีบยกนิ้วไม่ได้ <laughs> อย่างที่สามก็ได้แก่ นะ ประทุษร้ายต่อทรัพย์เขา คำว่าประทุษร้ายต่อทรัพย์เขาตั้งแต่ยืมเงินเขาแล้วไม่ใช้ แล้วก็มูลค่าของการยืมก็ต่ำมากคือเขาบอก1 มาศก คือยืมเงินเขาเท่ากับคิดเป็นเงินไทยก็5 บาท 5 บาทไทยเนี่ย นะแล้วก็ ไม่ใช้ นะอย่างเช่นไปตลาดหรือไปไหนด้วยกันแล้วปรากฏว่าเงินขาดแล้วก็ท่านผมขอยืมเงิน10 บาทสิ แล้วก็ทำเพิกเฉยเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ท่านพ้นจากความเป็นสงฆ์เลยนั่นหมายถึงถ้าไม่คืนนะ ถ้าไม่คืนก็พ้นจากความเป็นสงฆ์เลยนี่ข้อที่3ข้อที่4ก็คือเสพเมถุนก็คือประพฤติอย่างสามีภรรยา อันนี้ก็ถือว่าขาดจากความเป็นสงฆ์มีแค่นี้ อย่างอื่นไม่ใช่นะ ดังนั้นอย่าไปบัญญัติอย่าไปเพ่งโทษพระ นะถ้าไปบัญญัติไปเพ่งโทษพระแสดงว่าเราเองนั้นตั้งตัวเป็นศาสดา แทนพระพุทธเจ้า แต่ที่ย้อนกลับมาก็คือพอมีผ้าอาบน้ำฝนปุ๊บพระก็ พอถึงช่วงเนี้ยโยมก็จะถือกันเป็นประเพณีว่าจะต้องเอาผ้าอาบน้ำฝนไปถวายพระ แล้วต่อมาพระพุทธเจ้าก็มีบัญญัติอีกว่าห้ามพระสงฆ์ในจาริกไปในช่วงฤดูฝน ในช่วงฤดูฝนนั้นซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า ในช่วง พรรษา นะคือคำว่าพรรษานี้แปลว่าฤดูฝนนะ มาจากบาลีนั่นแหละคำว่าพรรษาแล้วย้อนกลับไปก็คือเราเข้าใจว่าพรรษาหมายถึงอะไรก็ไม่รู้นะแต่มีความหมายว่าในช่วงฤดูฝน ดังนั้นเข้าพรรษาคือในเขตที่ฝนตกหนักนี่ก็ ห้ามพระจาริกไป พอห้ามพระจาริกไปปุ๊บไม่ว่าเราจะแบกกลดสะพายย่ามเดินทางไปที่ไหนก็ตามพอใกล้ ช่วงเข้าพรรษาปุ๊บ พระก็ต้องหาที่พักที่มุงที่บัง แล้วก็บางทีเราจาริกไปแล้วไปเจอหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนี้เขาว่าพระคุณเจ้านิมนต์อยู่ที่ หมู่บ้านเราเถอะ ในช่วงฤดูฝนนี้โยมจะได้อุปถัมภ์สร้างบุญกัน นั่นก็ปรากฏว่าพอพระนั้นต้องไปอยู่ประจำที่3 เดือนก็มีความจำเป็นจะต้อง มีตะเกียงมีคบเพลิงอะไรนะคือมีแสงสว่างนะ เพื่อพระนั้นจะได้อยู่ได้สะดวกไม่ลำบาก นะเดินไปเข้าห้องน้ำนี่ก็จะต้องมีประทีปนะก็เรียกประทีปมีตะเกียงบ้างหรือมีเทียนไขบ้าง ญาติโยมก็เลยเมื่อพระอยู่ประจำที่แล้วญาติโยมก็เลย นะรวมใจกันนำเทียนมาถวายพระเพื่อให้พระได้จุดในช่วงที่ไปไหนไม่ได้ นั้นได้จุดในช่วงที่ไปไหนไม่ได้ก็เป็นกลายเป็นประเพณีเรื่องการถวายเทียน ให้พระ นะถวายเทียนให้พระนะโยมไม่ใช่ถวายเทียนกันเราแห่เทียนพรรษาไปเนี่ย เราก็ไปตั้งบูชานะรัตนตยสะปูเชมิ อันนั้นก็ในภายหลัง นั้นเพราะว่าจริงๆแล้วต้องการให้พระนั้นได้ดูหนังสือได้จดจานอะไร นะมนอะไรต่างๆที่ตัวเองสาธยายและกลัวจำไม่ได้ก็มีการจดบันทึกอะไรพวกนี้ต้องใช้แสงสว่าง ในยามค่ำคืนก็เป็นที่มาของการถวายเทียนพรรษา นั่น ตอนนี้พอพระอยู่ในช่วงเข้าพรรษานี่ฝนมันตกเยอะ บางทีเนี่ยบ้านโยมกับที่กำหนดเขตให้พระอยู่นั้นอาจจะคนละฝั่งแม่น้ำแล้วเราฝนตกหนักๆเข้าน้ำก็สูงจนโยมนั้นไปมาหาสู่กับพระไม่ได้ สงเคราะห์ไม่ได้ดังนั้น ปีแรกๆก็ไม่เท่าไหร่ในภายหลังก็เลยคิดว่าน่าจะเตรียมเสบียงกลาง นะประเภทที่3คือเสบียงกลาง เสบียงกลางก็คือเมื่อวันไหนที่พระออกบิณฑบาตไม่ได้ นะก็จะได้เอาเสบียงเหล่านั้นนะมาหุงมาต้ม นะเพื่อที่ประทังความหิวได้ นั่นก็เป็นที่มาดังนี้ในภายหลังก็คือเสบียงกลางก็มีกันทั่วไปนะทั่วประเทศเราเนี่ยภาคไหนเขามีข้าวเหนียวเขาจะเตรียมเสบียงด้วยการเอาข้าวเหนียวทำให้แห้ง เป็นนางเล็ดเป็นอะไรนะเป็นข้าวพองแล้วแต่นั้นเพื่อที่พระนั้นจะได้เอาไว้ฉันเวลาที่ไปบิณฑบาตไม่ได้ แต่ในปัจจุบันนี้มันก็ง่ายสะดวกก็คือ มันมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นะจะยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนก็ตามก็มีปลากระป๋อง นะโยมก็ทำบุญในช่วงก่อนเข้าพรรษานี้ด้วยการมีเสบียงกลาง นะเสบียงกลางรวมทั้งมีดโกนรวมทั้งไอ้พวกบริขารต่างๆที่จำเป็นต่อการใช้สอยของพระสงฆ์ทำให้เกิด3อย่างขึ้นนะ ในช่วงกาลทาน พระพุทธเจ้าบอกว่าการที่ทำบุญในช่วงกาลทานนั้นบุญเยอะมาก บุญเยอะมาก เยอะกว่าอยู่นอกช่วงกาลทานเนื่องจากว่ามันมีเวลาจำกัด แล้วก็เป็น ของเฉพาะที่จะต้องใช้ นะเฉพาะที่ต้องใช้ในช่วงเข้าพรรษา นั้น นี่ก็คือจบเรื่องกาลทานก่อนเข้าพรรษามันยังมีช่วงหลังออกพรรษาอีก แล้วหลังออกพรรษาก็จะต้องมีกาลทานอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็คงจะไปพูดก่อนที่จะออกพรรษา ว่าเขาต้องเตรียมอะไรถวายพระให้ท่านเองนั้นจาริกไป นั่นแล้วก็ไม่หนักแรงท่านด้วยนะไม่ใช่หมายถึงว่าผมท่านจะพาไปก็ไม่ได้จะทิ้งไว้ก็ไม่ได้ แต่ทิ้งไว้ก็โยมก็จะตำหนิว่าพระดูเนี่ยถวายของแล้วก็ไม่เอาไป อย่างหลวงตาบุญชื่อนี่ท่านก็ ประกาศไปเลยว่าไม่รับน้ำไม่รับอาหารไม่รับ นะก็คือน้ำก็ถวายได้นิดหน่อยนมกล่องอะไรนั้นนะถวายไปแล้วก็ท่านก็พาไปไม่ได้ก็จะทำให้ เราเสียใจว่าท่านไม่เอาของเราไปด้วย นะดังนั้นก็ เวลาพระจาริกเนี่ยท่านต้องตัวเบาที่สุดนะเพราะว่าจะต้องเดินทางยาวนานตลอดหลังออกพรรษาแล้ว นะเป็นเวลาถึง9 เดือน นั้นก็เอาพอสมควรแต่ว่ามีอะไรบ้างจะไปพูดกันในช่วงใกล้ออกพรรษา นะวันนี้เราก็ได้เข้าใจแล้วว่าการเข้าพรรษาก่อนเข้าพรรษานั้นจะต้องมีควรจะคิดด้วยตัวเองนะแล้วก็โยมหลายท่านก็เริ่มทำละ มีทั้งประเภทที่ว่าบอกโยมไม่สะดวกในการที่จะไปถวายพระคุณเจ้า นะคือยังติดอยู่กับหลวงตามนัสท่านก็โอนเป็นปัจจัยมา ซึ่งก็ ทำได้นะแต่ว่าถ้าทำได้ดีที่สุดก็คือ นำของที่ควรใช้ก่อนในช่วงเข้าพรรษานั้นไปถวายวัดใกล้บ้าน นะวัดใกล้บ้านเช่นท่านอยู่อะไรท่านอยู่เชียงใหม่ ก็ไปดูว่าวัดใกล้บ้านมีวัดอะไรบ้างอยู่เชียงรายอยู่แม่ฮ่องสอนหรือว่าอยู่จันทบุรี นั้นที่ฟังอยู่นี้ก็มีอยู่ทั่วประเทศ นั้นก็ใกล้บ้านก็ไปดูแล นะอย่าทิ้งวัดนะถ้าเกิด วัดนั้นขาดโยมสนับสนุนแล้วในวัดก็อยู่ไม่ได้ วัดอาจจะอยู่ได้แต่พระอยู่ไม่ได้ถ้าพระอยู่ไม่ได้เป็นวัดร้างเราก็ไม่มีโอกาสได้ทำบุญเลย นะก็วัดร้างนานๆเข้าโยมก็ไม่มาปฏิสังขรณ์ดูแล ก็จะทำให้วัดนั้นทรุดโทรมไป แต่ ซ่อมแซมไว้แต่ไม่มีพระมาอยู่ก็เสียดายตังค์ ดังนั้นการที่เราเองนั้นสนับสนุนพระ สงฆ์นั่นนี่พูดให้เห็นเลยชัดเลยว่า นั้นเทียนพรรษานั้นเนื่องจากว่าเป็นประเพณีแล้วก็เป็นแสงสว่างพอมายุคนี้ปุ๊บก็นะเทียนพรรษาหลวงตาก็มาให้ดูเนี่ยเป็นจริงแบบนี้นี่ อันนี้เนี่ยเป็นเทียนดิจิตอล เทียนดิจิตอลนะข้างในก็ใส่ถ่านหลวงตาเตรียมถ่านมาแล้วปรากฏถ่าน มันหมดพลังงานไปแล้วก็เลยเปิดดูไม่ได้นี่อันนี้เทียนแบบนี้เนี่ยนะแท่งใหญ่นี่เป็นขี้ผึ้ง แต่ข้างในนั้นเป็น วงจรอย่างเงี้ยมีถ่านใส่ถ่าน นั่นก็ ถวายแบบนี้แท่งขนาดนี้ไม่มียาวกว่านี้นะอันนี้แท่งนี้ประมาณ8 นิ้วหรือว่า10 นิ้วนี่แหละ ไม่มียาวกว่านี้ก็ถวายอย่างนี้แล้วก็ ยังไงจุดก็ไม่เดือดร้อนไฟไหม้บ้านไฟไหม้วัดนะ หลวงตาพูดให้ฟังเมื่อคราวที่แล้วว่า บางทีเนี่ยเราไปตั้งบูชาพระในอุโบสถในโบสถ์นะ แล้วก็หลังจากทำวัดเย็นกันเสร็จเรียบร้อยพระก็บางทีก็อาจจะลืมแล้วรูปที่เคยดูแลเรื่องการดับไฟดับฟืนนั้น ท่านอาจจะอาพาธไม่สามารถเข้าลงโบสถ์ได้ เราก็ว่าพระรูปอื่นก็ ไม่ได้มีสติพอก็ทิ้งแมวไว้ในโบสถ์ แมวนั้นเป็นสัตว์ที่พยายามดิ้นรนที่จะออกมันไม่เหมือนหมาหมาจะร้องให้ได้ยิน แต่แมวนี้มันจะพยายามดิ้นรนที่จะออกอาจจะไปถีบเอาแท่งเทียนที่จุดไฟมันล้ม แล้วปรากฏว่าโต๊ะหมู่บูชานั้นเป็นไม้ 99% เลยเป็นไม้แล้วบางวัดนี่ที่โบสถ์ดีๆเนี่ยโบสถ์ดีๆคือโบสถ์ที่มี คหบดีท่าน ดูแลอุปถัมภ์อยู่ก็ จะเป็นโต๊ะหมู่ที่ทำด้วยมุกราคา บางโบสถ์ก็มีราคาเป็นล้านโดนแมวถีบโดนเทียนที่เป็นไฟจริงๆเนี่ยล้มไป มันก็จะไหม้ ไปทั้งโบสถ์เลยซึ่งช่วงนี้ก็จะมีข่าว เรื่องนะโบสถ์เก่าแก่ที่มีอายุหลายร้อยปีนั้นไม่เหลืออะไรเลย นั่นนะ ซึ่งเหลือแต่ความเสียใจ ดังนั้นก็เปลี่ยน เทคโนโลยีใหม่ นะมันต้องเปลี่ยนตามยุคสมัยแล้วว่าในเมื่อมีเทียนที่ดีกว่าก็ใช้เป็นเทียนที่แบบที่มันไม่มีโอกาสไหม้ถึงจะแมวจะถีบล้มก็ไม่มีโอกาสไหม้ นั่นเพราะมันเป็น หลอดไฟชนิดหนึ่งแต่เขาแปลให้มันดูเหมือนกับเทียน นั้นแล้วก็ถ้าเกิดเราจะถวายเทียนก็ เปลี่ยนเป็นถวายหลอดไฟ LED ถวายเป็นหลอดไฟ LED มันจะมีวัสดุน้อยชิ้นกว่าหลอดไฟหลอดนีออน นั้นหลอดนีออนนั้นก็จะต้องมี ballast starter ส่วนหลอดไฟ LED นั้นไม่มีขาซึ่งไม่ต้องมี ballast และ starter ทำให้เวลาที่มันเสื่อมซึ่งเป็นธรรมชาติของมันทุกสิ่งทุกอย่างต้องเสื่อมเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนเฉพาะหลอดมันเสื่อมแต่ถ้าเป็นหลอดนีออนนั้นซึ่งถือว่าก็ประหยัดแล้วนะ ก็ประหยัดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดมันเสื่อมปุ๊บเราต้องมาเช็คว่าตัวไหนเสื่อมหลอดเสื่อมไหม บัลลาสเสื่อมไหม starter เสื่อมไหมก็จะทำให้มีชิ้นส่วนในการซ่อมแซมในภายหลังเยอะขึ้น นะก็เราต้องมีความคิดเราต้องมีแนวทางต้องมีปัญญา ต้องมีความฉลาดต้องมีไหวพริบ นะในการที่จะทำบุญก็ต้อง สร้างความฉลาดให้ตัวเองด้วย นะครับ เอาละวันนี้เราก็ได้จบไปแล้วนะเรื่องกาลทานทั้งหมดแล้วสัปดาห์หน้าก็มีเรื่องเยอะแยะเลยที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง ในวันพระหน้าก็ตั้งใจฟังกันนะ ขอบุญไม่มีประมาณที่ท่านทั้งหลายนั้นมา ร่วมกันในการที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็น ประเพณีเก่าแก่ที่สุดตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่สืบต่อมาถึงพวกเรา และยังต้องส่งต่อไปยังให้กับลูกหลานที่จะต้องมาดูแล ขอบุญเหล่านี้จงทำให้ท่านทั้งหลายนั้นไปเกิดในยุคที่ อายุขัยยืนยาว แล้วเราก็มีอยู่มีอายุขัยยืนยาวได้เป็นอัศจรรย์ ให้มีปัญญาสว่างไสวเหมือนแสงสว่างของแสงเทียน แสงไฟที่ท่านทั้งหลายนั้นได้นำมาบูชาไว้ในอาวาสต่างๆ ให้เป็นอย่างนี้แน่นอนไม่แปรผันด้วยสัจจวาจานี้ จงทุกประการเทอญ เจริญพร สาธุ